สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 หรือว่า VNL 2024 ในช่วงของวันที่ 19 พฤษภาคม แล้วก็วันที่ 20 พฤษภาคมก็จะจบแล้วในสัปดาห์แรกรอบแรกนะครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่ามีการแข่งขันมาตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมแล้วก็เหลืออีกไม่กี่คู่ก็จะจบแล้วในสนามแรกซึ่งจะแข่งขันทีมชาติละ 4 แมตช์ครบนะครับแล้วก็จะไปต่อกันที่สนามที่ 2 สัปดาห์ที่ 2 แล้วก็สนามที่ 3 สัปดาห์ที่ 3 ในรอบแรกต่อไป ทีนี้ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ 16 ทีมชาติเป็นอย่างไรบ้างรวมถึงสรุปผลการแข่งขันคู่ของเมื่อคืนนี้แล้วก็คู่ของเมื่อเช้านี้ด้วยอันดับโลกเป็นอย่างไรตามผลคะแนนที่มีการแข่งขันเนชั่นลีกของแต่ละทีมชาติมีขึ้นมีลงนะครับตามการแพ้ชนะนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยครับ ก่อนอื่นครับคุณผู้ชมมาดูผลการแข่งขันของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบกับแคนาดาเมื่อเช้านี้นะครับซึ่งผลปรากฏคือแคนาดาเอาชนะ ทีมชาติไทยไปได้ 3-1 เซตด้วยสกอร์ 25-21 25-13 20-25 แล้วก็ 25-17 ครับต้องบอกเลยว่าเป็นที่น่าเสียดายสำหรับทางด้านทีมชาติไทยนะครับเนื่องจากว่าแคนาดาปีนี้โอ้โหมาเต็มมากๆตีหนักมากคุณผู้ชมแล้วก็มีการแก้เกมนะครับระบบการเล่นมีเสถียรภาพมากๆเลยตอนนี้นะครับสำหรับทีมของแคนาดานะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแคนาดาวางแผนแก้เกมทีมชาติไทยมาดีมากดักบล็อกตัดเกมรุกทีมชาติไทยได้ดีเลยนะครับ เห็นได้ชัดเจนว่าแคนาดาทำการบ้านมาดีมากๆสำหรับการเจอกับทีมชาติไทยเพราะว่าแคนาดาเนี่ยแพ้ทีมชาติไทยมาหลายครั้งแล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูที่สถิติจะฟ้องเลยว่าแคนาดาแพ้ทีมชาติไทยมาเนี่ยร้อยละ 70-80% แต่ว่าในวันนี้ ทีมของแคนาดาเนี่ยกลับเป็นฝ่ายที่เอาชนะทีมชาติไทยไปได้ 3-1 เซตส่วนสาวไทยนะครับต้องบอกว่าก็พยายามเร่งเครื่องพยายามที่จะ เล่นให้ดีที่สุดแล้วแต่ด้วยระบบทีมนะคุณผู้ชมซึ่งทางด้านแคนาดาเนี่ยเขาจับจุดได้ด้วยทำให้นะครับแคนาดาเนี่ยเขาดู มีชั้นเชิงกว่าแล้วก็สามารถทำแต้มรวมถึงความแม่นยำเขาดีกว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับการเสิร์ฟเนี่ยสาวไทยก็ยังเสิร์ฟเสียมากกว่าข้อผิดพลาดก็ยังมีกว่า ทำให้ทางด้านแคนาดาเป็นฝ่ายเอาชนะได้ในวันนี้นั่นเองนะครับชนะไป 3-1 เซตแคนาดาก็ได้คะแนนโลกไปเพิ่มแล้วก็มีลุ้นเข้าสู่ในเรื่องของ การชิงตั๋วโอลิมปิกที่ปารีส 2024 ด้วยนะครับแต่ว่าทีมชาติไทยเนี่ยนะคะแนนก็ร่วงลงมาเรื่อยๆคุณผู้ชมทั้งนี้ก็เดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งว่าสำหรับ ความหวังเกี่ยวกับโอลิมปิก 2024 เป็นอย่างไรบ้างสำหรับทีมชาติไทยนะครับ เดี๋ยวแอดมินนะครับขอสรุปการแข่งขันคู่ของเมื่อคืนนี้แล้วก็คู่ของเมื่อเช้านี้ดังนี้ครับ โปแลนด์พบกับเนเธอร์แลนด์ผลปรากฏคือโปแลนด์เอาชนะเนเธอร์แลนด์ไปได้3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-20 26-24 25-18 คู่ต่อมาครับเป็นฝรั่งเศสพบกับบัลแกเรียผลปรากฏคือฝรั่งเศสเอาชนะบัลแกเรียไปได้3-1 เซตด้วยสกอร์ 19-25 25-21 25-11 แล้วก็ 29-27 คู่ต่อมาครับเป็นคู่ของอิตาลีพบกับตุรกีผลปรากฏคืออิตาลีเอาชนะตุรกีไปได้3-1 เซตด้วยสกอร์ 25-27 25-21 25-21 แล้วก็ 25-19 คู่ต่อมาครับเป็นเซอร์เบียพบกับจีนผลปรากฏคือเซอร์เบียแพ้จีนไป1-3 เซตด้วยสกอร์ 25-21 15-25 18-25 แล้วก็ 18-25 คู่ต่อมาครับเป็นเกาหลีใต้พบกับโดมินิกันผลปรากฏคือเกาหลีใต้แพ้โดมินิกันไป0-3 เซตด้วยสกอร์ 13-25 19-25 แล้วก็ 20-25 แล้วก็คู่ต่อมาครับจบไปเมื่อเช้านี้ของวันที่ 19 ก็คือทีมชาติไทยพบกับแคนาดาผลปรากฏคือทีมชาติไทยแพ้แคนาดาไป1-3 เซตด้วยสกอร์ 21-25 13-25 25-20 แล้วก็ 17-25 นี่ก็เป็นผลการแข่งขัน ทั้งเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็เมื่อเช้านี้นั่นเองครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ย เรามาดูตารางการแข่งขันของวันที่ 19 พฤษภาคมแล้วก็ของวันที่ 20 พฤษภาคมด้วยนะครับก็จะจบในรอบแรกพอดีครับคุณผู้ชม คู่ต่อไปนะครับของวันที่ 19 พฤษภาคมก็จะมีทางด้านเยอรมันพบกับเนเธอร์แลนด์เวลา 18 นาฬิกา คู่ต่อมาครับเวลา 20 นาฬิกาของวันที่ 19 พฤษภาคมบราซิลพบกับเซอร์เบีย คู่ต่อมาครับเวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 19 พฤษภาคมโปแลนด์พบกับญี่ปุ่น ต่อมาจะเป็นเวลาของวันที่ 20 พฤษภาคมแต่ว่าจะเป็นค่ำคืนของวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับ คู่ของสหรัฐอเมริกาพบกับโดมินิกันเวลาเที่ยงคืน แล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็นฝรั่งเศสพบกับตุรกีเวลา 00.00 น.หรือว่าเที่ยงคืนเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งค่ำคืนของวันที่ 19 แต่ว่าจะเป็นเวลาของวันที่ 20 ก็คือทีมชาติไทยพบกับเกาหลีใต้เวลา 3:30 น.นะคุณผู้ชมคืนนี้มีนัดชมอีกแล้วนะครับ 3:30 น.นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เหมือนเดิมสำหรับสื่อไทยนะอันนี้ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันทีนี้คู่ของไทยกับเกาหลีใต้เนี่ยถือว่าปิดจบ ในสนามแรกสัปดาห์แรก เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะต้องแข่งขันกันในสัปดาห์ที่ 2 สัปดาห์ที่ 3 ต่อไปในรอบแรกก็จะจบแล้วก็จะดูคะแนนแต่ละทีมเพื่อที่จะหาทีม 8 อันดับที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่า ในส่วนของทีมชาติไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้ารอบ ไม่ได้ติด 8 ทีมเนี่ยก็จะเอาแค่ 7 ทีมเพราะว่าโควต้า ของเจ้าภาพเนี่ยนะครับต้องมีไทยติดไปด้วยในรอบ 8 ทีมนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับตารางคะแนนล่าสุดคุณผู้ชมมีดังนี้ครับ 16 ทีมชาติตารางคะแนนเนชั่นลีก 2024 นะครับตอนนี้บางทีมก็แข่งขันครบแล้ว 4 แมตช์ก็คือจบสนามแรกแต่ว่าบางทีมก็ยัง 3 แมตช์อยู่นะครับก็รอแข่งขันนะตอนนี้โปแลนด์รั้งตารางคะแนนอันดับที่1นะครับแข่ง 3 ชนะ 3 ตอนนี้โปแลนด์นะครับไม่เสียเซตแล้วก็ไม่แพ้ใครมี 9 แต้มอันดับ 2 เป็นบราซิลครับแข่ง 3 ชนะ 3 เช่นเดียวกันแต่ว่าบราซิลเสียไป 2 เซตนะครับแต่ว่ามีคะแนน 9 คะแนนเหมือนกันนะครับแล้วก็อันดับที่ 3 เป็นจีนแข่ง 4 ชนะ 3 แพ้ 1 มี 9 แต้มอันดับที่ 4 แคนาดาคุณผู้ชมแคนาดามาแรงมากเลยนะแข่ง 4 ชนะ 3 แพ้ 1 มี 9 แต้มอันดับ 5 อิตาลีแข่ง 4 ชนะ 3 แพ้ 1 มี 9 แต้มอันดับที่ 6 ญี่ปุ่นแข่ง 3 ชนะ 3 มี 8 แต้มนะครับเสียไป 2 เซตแล้วก็อันดับที่ 7 โดมินิกันแข่ง 3 ชนะ 2 แพ้ 1 มี 6 แต้มอันดับที่ 8 ตุรกีปีนี้ร่วงเยอะนะคุณผู้ชมแข่ง 3 ชนะ 1 แพ้ 2 มี 4 แต้มอันดับที่ 9 เซอร์เบียแข่ง 3 ชนะ 1 แพ้ 2 มี 3 แต้มอันดับที่ 10 สหรัฐอเมริกาอันนี้ก็ร่วงเยอะนะปีนี้แข่ง 3 ชนะ 1 แพ้ 2 มี 3 แต้มอันดับที่ 11 เนเธอร์แลนด์แข่ง 3 ชนะ 1 แพ้ 2 มี 3 แต้มอันดับที่ 12 เยอรมนีแข่ง 3 ชนะ 1 แพ้ 2 มี 3 แต้มอันดับที่ 13 ฝรั่งเศสแข่ง 3 ชนะ 1 แพ้ 2 มี 3 แต้มอันดับที่ 14 ทีมชาติไทยแข่ง 3 แพ้ 3 ไม่มีแต้มแต่ว่าได้มา 2 เซตอันดับที่ 15 บัลแกเรียแข่ง 4 แพ้ 4 ได้มา 1 เซตแล้วก็ไม่มีแต้มด้วยนะครับแล้วก็อันดับที่ 16 เป็นเกาหลีใต้แข่ง 3 แพ้ทั้ง 3 แมตช์ไม่มีแต้มแล้วก็เกาหลีใต้ยังไม่ได้เซตใดๆเลยนะอันนี้ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันแล้วก็โปรแกรม ตารางคะแนนนะครับเนชั่นลีก 2024 ล่าสุดตอนนี้ ทีนี้ เราจะเห็นได้ชัดเจนถ้าเกิดว่าเราดูตารางคะแนนเนี่ยปีนี้ 2024 ต่างจากปี 2023 เป็นอย่างมากเลยนะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าอย่างสหรัฐอเมริกาตุรกีเซอร์เบียเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะโอ้โหร่วงลงมา สนามแรกเนี่ยร่วงลงมาอันดับที่ 10 กว่าๆเลยนะทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยนะ ปกติแล้วตุรกีกับทางด้านสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะอยู่หัวๆนะครับ ในช่วงของเนชั่นลีก 2023 สนามแรกเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ปีนี้ค่อนข้างพลิกโผอย่างแคนาดาเนี่ยปกติจะร่วงลงมาประมาณอันดับที่ 9 ที่ 10 หรือว่า 10 ต้นๆเนี่ย ในปีนี้แคนาดาขึ้นไปถึงอันดับที่ 4 อันดับที่ 5 อย่างเงี้ยนะครับถือว่าสุดยอดมากๆเลยแคนาดาปีนี้ฟอร์มเล่นดีมากๆชนะจีนได้เนี่ยโอ้สุดยอดจริงๆนะครับอันนี้เป็นตารางคะแนนล่าสุดนะครับคุณผู้ชมทีนี้ สำหรับทีมชาติไทยแพ้แคนาดาไป1-3 เซตเนี่ยเสียคะแนนไปเท่าไหร่ต้องบอกเลยว่าการเสียคะแนนนะครับต้องเอาไปลบออกจากคะแนนโลกแล้วก็ทีมไหนชนะก็เอาไปบวกให้กับคะแนนโลก สำหรับทีมชาติไทยแพ้ไป1-3 เซตเสียคะแนนให้กับแคนาดาไป 3.69 คะแนนคุณผู้ชมทำให้แคนาดาได้คะแนนไปบวกของเขาเพิ่มเนี่ยนะก็คือ 3.69 คะแนนซึ่งแคนาดาก็หวังผลเกี่ยวกับตั๋วโอลิมปิก 2024 ที่ปารีสด้วยนะส่วนทีมชาติไทยก็ยังหวังอยู่นะครับแต่ว่าความหวังมันเริ่มยากเข้าไปทุกทีแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าเราเสียแต้มไปเรื่อยๆนั่นเองนะ ทีนี้ ตอนนี้ World Ranking เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้ตุรกียังรั้งอันดับ 1 ของโลกอยู่นะครับ มี 379.34 คะแนน อันดับ 2 เป็นบราซิล อันดับที่ 3 นะครับ ขึ้นไปเป็นโปแลนด์แล้วนะครับ ตอนนี้มี 348.14 คะแนน อันดับ 4 เป็นอิตาลี 343.79 คะแนน อันดับที่ 5 เป็น USA สหรัฐอเมริกาล่วงมาจากอันดับ 2 ของโลกนะคุณผู้ชม เหลือ 343.11 คะแนนนะครับ เนื่องจากว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยในสนามแรกของ VNL 2024 ฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แล้วก็อันดับ 6 เป็นจีน อันดับที่ 7 เป็นเซอร์เบีย จีนขึ้นไปอีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่าชนะเซอร์เบียไปนั่นเอง อันดับที่ 8 เป็นญี่ปุ่น อันดับที่ 9 เป็นโดมินิกัน อันดับที่ 10 แคนาดาขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชม แคนาดาเนี่ยตอนนี้มี 286.92 แล้วก็บวกเข้าไปอีก 3.69 นะ เพราะว่าทางด้านอันดับโลกยังไม่ได้อัปเดตนะครับ บวกคะแนนเข้าไปเพิ่มอีกนะ แล้วก็ ทางด้านเนเธอร์แลนด์อันดับที่ 11 อันดับ 12 เป็นเยอรมนี อันดับที่ 13 ยังเป็นทีมชาติไทยอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ต้องลบออกคะแนนด้วย 3.69 คะแนน ตอนนี้ 217 ก็จะเหลือประมาณ 213 214 โดยประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทีมชาติไทยตอนนี้สถานการณ์ลุ้นตั๋วโอลิมปิกเนี่ยลำบากมากๆเลยนะฮะ ถ้าดูจากคะแนนโลกเนื่องจากว่ามันมีในเรื่องของโควต้าเกี่ยวกับอันดับโลกที่ดีที่สุดนะครับ เหลือที่นั่งอยู่ประมาณ 1-2 ที่นั่งตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแย่งกันหลายทีมชาติเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับทีมชาติไทยค่อนข้างลำบากแล้วแหละสำหรับตัวที่ปารีสนะครับ ทีนี้ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะเจอกับเกาหลีใต้เนี่ยดูคำนวณคะแนนเป็นอย่างไร ถ้าเกิดว่าแพ้ชนะ ต้องบอกเลยว่า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกับเกาหลีใต้เนี่ยอันดับโลกห่างกันมากๆเลยนะ ฉะนั้นแล้ว ทีมชาติไทยจะต้องเอาชนะเกาหลีใต้ให้ได้ เท่านั้น ถ้าเกิดว่าแพ้เนี่ยไม่ว่าจะแพ้ 2-3 เซต 1-3 เซตหรือว่า 0-3 เซตก็ตาม คะแนนเนี่ย โดนลบไปเยอะมากนะคุณผู้ชม อันนี้ทางด้านโปรแกรมของ volleyball world นะครับได้คำนวณเอาไว้ว่า ถ้าเกิดว่าไทยแพ้เกาหลีใต้ 0-3 เซตเนี่ยเสียไปถึง 16.19 คะแนน ถ้าแพ้ 1-3 เซตเสียไป 13.69 คะแนน แล้วก็ถ้าแพ้ 2-3 เซตจะเสียไป 11.19 คะแนน โอ้โห เสียเยอะมากเนื่องจากว่าอันดับโลกห่างกันมากเลยนะสำหรับเกาหลีใต้กับทีมชาติไทย ส่วนทางด้าน ทีมชาติไทยถ้าเอาชนะเกาหลีใต้ได้ถ้าชนะ 3-2 เซตได้แค่ 0.01 คะแนนเองคุณผู้ชม แล้วก็ ถ้าเกิดว่าชนะ 3-1 เซตเนี่ยจะได้ 1.31 คะแนน แล้วก็ชนะ 3-0 เซตจะได้ 3.81 คะแนนได้น้อยมากเลยนะ เพราะฉะนั้น สาวไทยต้องชนะอย่างเดียวแล้วก็ควรจะชนะ 3-0 เซตถึงจะได้คะแนนขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งอะไรประมาณนี้ถ้าชนะ 3-2 เซตเนี่ยก็ถือซะว่าป้องกันไม่ให้คะแนนตนเองเสียไปแต่ว่าได้คะแนนกลับมานิดเดียวเองนะนี่ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดทีนี้คุณผู้ชมเวลา 3:30 นะครับของวันนี้วันที่19พฤษภาคมเป็นค่ำคืนนี้นะแต่ว่าเป็นเวลาของวันที่20พฤษภาคมทีมชาติไทยจะพบกับเกาหลีใต้เป็นแมตช์สุดท้ายซึ่งเป็นแมตช์ที่4ของสนามแรกแล้วนะครับมาชมเชียร์ทีมชาติไทยลุ้น3แต้มแรกของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับมาเอาใจช่วยกันถ่ายทอดสดผ่านช่อง 7 HD คุณผู้ชมรอติดตามชมได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ